หลุม C4 ครับกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง ธงปักหน้ากรีนครับ167หลา ผมเล็งไปด้านขวาครับเอาปลอดภัยก่อนพยายามจะตีดรอเข้ามาหาธงครับ167หลาผมตีเหล็ก7นะครับ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว น่าอยู่ขวาธงครับน่าจะสัก2กันธง พัดยากเลยทีนี้ เลยเอาจากแท่น tee off มาครับมีทรายอยู่ด้านขวา นะครับธงปักด้านหน้า ลูกผมลูกเนี่ยครับ ลูกที่อยู่ขอบกรีนด้านหน้าเนี่ยครับแต่ว่าลายยากมาก ผมตั้งใจจะให้ไปนู่นเลยนะครับ คิดว่าน้ำหนักให้หมดครึ่งทางพอ แล้วประมาณ7หลาครับพัดจากขอบฟิน ลงไหม ลงไหม ลงด้วยโอ้โห
โอ้โหเยี่ยมมาก
โอ้โห มาความฟลุก